เดี๋ยวนะ พอตเตอร์เป็น อร่อยเหรอ อร่อยใช่ไหม ทำท่าอร่อยใช่ไหม โอ้โห อร่อยมาก โอ้ อร่อย ของโปรดพอตเตอร์
เล็บนาวอ่ะ
มะนาวที่ไหนหรอ ไข่ไม่ใช่ บ่เอาละ ฟักก็บ่เอาละ เพราะว่ามีฟักอันใหม่อยู่ เดี๋ยวค่อยว่ากัน ฟักมันมีเชื้อราแล้ว มันไม่ได้กินตั้งแต่แรก ฟักมันมาส่ง เริ่มขึ้นมาหนักกับกินยังบ่เสร็จเลยอะ อันนี้อย่างขึ้นเนี่ย ผัก